ซุปเปอร์คาร์สวัสดีค่ะ The Luxury Supercar หาดใหญ่สวัสดีค่ะ วันนี้รถเพิ่งถึงกันเลยนะคะ Toyota Alphard SC 2020 ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวเบลแท้นะคะ ปี 2020 เรามีการจ่ายภาษีแบบ 32 นะคะ ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ซื้อรถกับเราหมดห่วงเรื่องภาษีนะคะ เราจ่ายถูกต้องตามกฎหมายนะคะ สำหรับคุณลูกค้าที่ชอบตัว Alphard SC 2020 นะคะ สีขาวและสีดำ ตอนนี้สต็อกของเรามีเพียบเลยนะคะ ทั้งเวลไฟ ทั้ง Alphard เรามีเยอะมากค่ะ เยอะมากจริงๆ เราสามารถรับจองให้คุณลูกค้าทุกเคสเลยนะคะ แต่อยากให้คุณลูกค้าเจาะจงว่าเอาเป็นสีอะไรนะคะ เราจะได้สต็อกรถให้คุณลูกค้าถูกค่ะ บอกเลยนะคะว่าสวยค่ะสวยมาก ส่วนคันนี้นะคะมีเจ้าของเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ คุณลูกค้าจองไว้ประมาณเดือนกว่านะคะ ก็คือตอนนี้รอออกค่ะ น่าจะเป็นอาทิตย์หน้านะคะ ส่งมอบกันนะคะ คุณลูกค้าสนใจสีอะไรทักมาได้นะคะปุ๋ยสามารถสต็อกรถให้คุณลูกค้าได้ แต่อยากให้คุณลูกค้าเจาะจงว่าเป็นสีอะไรนะคะรถอะไรนะคะ เพื่อเป็นการสต็อกรถล็อกรถให้คุณลูกค้านะคะ โอเคค่ะ เซลล์ปุ๋ย The Luxury Supercar หาดใหญ่ ขอไลฟ์สดวิดีโอเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ